วมาเช็คพลังงานดวงการเงินของคุณในวันนี้กันว่าจะเป็นเช่นไร นี่จะเป็นดวงสำหรับคนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานดีๆไปนะคะ มาดูเลยเลือกไพ่1ใบพี่หมอจะเปิดให้2ใบดวงการเงินของคุณในวันนี้จะเป็นเช่นไรสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบแรกนะคะแน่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 ว้าววันนี้อัศวินเหรียญคุณจะได้เงินรอคอยสิ่งใดอยู่สำเร็จนะคะ อัศวินนะคะแปลว่าคุณจะมีคนอุปถัมภ์ช่วยเหลือเกื้อหนุนคุณเรื่องการเงินยื่นเรื่องเอกสารสิ่งใดจะได้รับข่าวดีเรื่องการเงินอย่างแน่นอนในวันนี้ พิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้และให้คุณโชคดีค่ะ มาดูใบที่2ใบถัดไปเลย เอาใบนี้ก็แล้วกันนะ แต่แน่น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 ว้าววู้ Queen of the Pentacle ความโชคดีความร่ำรวย วันนี้คุณจะได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตเข้ามาสำหรับคุณอย่างแน่นอน บางคนได้หลักหมื่น หลักแสนหลักล้าน โอ้ my god คุณจะได้เงินและได้ความร่ำรวยและความโชคดีเข้ามาในวันนี้ คนเลือกไพ่ใบที่2พิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้และให้คุณโชคดีค่ะ